หลายคนพยายามเปลี่ยนแล้วก็กลับไปทำซ้ำ อยากจะเลิกสุราทำทุกอย่างแล้วแต่ไม่ได้ละหมาดไง แล้วสุดท้ายก็เวียนกลับไปติดสุราเหมือนเดิมอีกแยกกลุ่มเพื่อนก็แล้วอะไรก็แล้วเผลอใจแอบไปซื้อมานั่งกระดกเหล้ากระดกเบียร์คนเดียวในบ้าน แล้วก็รู้สึกว่าตัวฉันเองเนี่ยชาวนรกแน่ๆอย่าประนามตัวเองว่าตัวเองเป็นชาวนรกจนกว่าเราจะตายตราบใดที่เรายังตื่นเช้ามาได้อัลลอฮ์บอกว่าคุณความผิดบาปเนี่ยเท่ากับภูเขาขอสิแล้วเราจะให้อัลลอฮ์ลบล้างให้หมดนะครับอย่าไปประนามตัวเองทั้งๆที่มันไม่ใช่ขนาดนั้นอย่าไปมโนอย่าไปจินตนาการจนมันเกินเหตุไอ้บาปที่ทำมาเนี่ยมันเยอะก็สำนึกตัวน่ะถูกแล้วแต่อย่าทดท้อใจถึงขนาดว่าฉันไม่มีทางเปลี่ยนแล้วฉันหมดแล้วสิ้นแล้วฉันทำผิดแล้วเตาบัตตัวแล้วฉันก็กลับมาทำอีกใครสอนครับว่าเตาบัตตัวได้ครั้งเดียว ในเมื่อมีลมหายใจอ่ะคนเรานะ อัลลอฮ์ดำรัสในกุรอานว่าอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มากับความอ่อนไหวนะดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจพื้นฐานของความเป็นคนก่อนมันอ่อนไหวได้แต่อย่าลืมว่าในอัลกุรอานอัลลอฮ์ไม่ได้ดำรัสเพียงแค่ว่าอัลลอฮ์รักคนดีนะถ้าเขาเปลี่ยนแปลงนะคนที่เคยชั่วอัลลอฮ์ก็รักนะเห็นไหมสิ่งที่พระเจ้าดำรัสบอกคือสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัยอะไรสิ่งที่พระองค์ไม่พอพระทัยอะไรสิ่งที่อะไรอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ไม่ให้อัลลอฮ์ดำรัสบอกหมดดังนั้นความเปลี่ยนแปลงที่เราอยากจะเปลี่ยนนะคุณผู้ชม พยายามมันต่อไปแต่ให้กลับมาเริ่มติดกระดุมเม็ดแรกให้มันถูกมาที่การละหมาดก่อนพออาซานปุ๊บอาบน้ำละหมาดปั๊บละหมาดให้เต็มที่เลยเหมือนละหมาดแล้วแบบเวลาสุดท้ายแล้วฉันจะตายแล้วฉันจะละหมาดแบบไหนละหมาดแบบนั้นเลยคุณผู้ชมแล้วก็พยายามละหมาดให้เป็นญะมาอะห์บางท่านอยู่ไกลสุเหร่าหรือว่าท่านอาจจะมีกันสองคนผู้สามีภรรยาก็ละหมาดกันสองคนสามีภรรยานี่แหละละหมาดคนเดียวคุณได้ความดีหนึ่งความดีแต่ละหมาดสองคนคุณได้ยี่สิบเจ็ดเท่านะฮะเหมือนคุณละหมาดอย่างนั้นน่ะซ้ำยี่สิบเจ็ดรอบอ่ะคุณจะเอาแบบไหนอ่ะทำความดีหนึ่งครั้งได้หนึ่งทีหรือทำความดีหนึ่งครั้งได้ยี่สิบเจ็ดความดีนะฮะละหมาดกันไปคุณผู้ชมแล้วเราจะได้สัมผัสกับพลังที่อัลลอฮ์ให้มาที่เราเปลี่ยนแปลงและเมื่อไหร่ที่เปลี่ยนตัวเองได้ห้ามคิดด้วยความยะโสห้ามคิดว่าเพราะฉันเก่งฉันถึงเปลี่ยนได้บางอุมัตไม่เคยกล้าที่จะพูดเลยว่าเป็นผลงานตัวเองจากการที่อดีตเคยเป็นเด็กเกเรไม่กล้าเพราะพยายามจะเปลี่ยนนะหลายรอบแต่พอมารู้ว่าการละหมาดคือสิ่งเดียวเครื่องมือเดียวอย่างเดียวที่จะยับยั้งจากความชั่วได้ก็เลยมาละหมาดอัลลอฮ์ก็เลยเมตตาให้เปลี่ยนได้รักครอบครัวรักภรรยาเอาเวลามาดูแลใส่ใจแล้วก็เชิญชวนให้ความรักแล้วก็ทนุถนอมหัวใจของคนในครอบครัวของภรรยามาเป็นแบบนี้ได้ไม่ใช่ความสามารถของตัวเองเลยอัลลอฮ์เมตตาเท่านั้น ถ้าแสบอย่างบางยังเปลี่ยนได้ผู้ชายที่เคยคบผู้หญิงทีหนึ่ง เจ็ดแปด คนนะคุณผู้ชมแต่วันนี้อัลลอฮ์เมตตาให้ผมรักครอบครัวมากและผมเห็นคุณค่าของครอบครัวมากเรื่องของอบายมุขไม่ต้องพูดถึงแต่วันนี้อัลลอฮ์เมตตาให้ผมอยู่ตรงเนี้ยได้ทำหน้าที่ตรงเนี้ยได้มีโอกาสในการที่จะสื่อสารกับพี่น้องถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ทุกเช้าจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยเมื่อก่อนน่ะกับวันนี้มันไม่เหมือนเพราะว่าอัลลอฮ์รักทุกผู้ที่เปลี่ยนแปลงอัลลอฮ์เมตตาให้เราเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนน่ะคุณผู้ชมคนที่รู้จักผมในวันนั้นมาเจอผมในวันนี้บอกไม่น่าเชื่อเลยจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ผมไม่ได้เปลี่ยนเองอัลลอฮ์เมตตาผมวันนี้ใครก็ตามที่มองเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนที่ดูแล้วเขาเป็นคนดีจังเลยเนี่ยคุณผู้ชมอย่าไปเข้าใจผิดว่าเขาไม่เคยชั่วมาก่อนยกเว้นนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านเดียวบนโลกใบนี้นะนบีท่านเดียวที่ไม่เคยผิดเลยแต่มนุษย์ทุกคนน่ะมันมีความผิดพลาดแต่เราจะเห็นหรือไม่เห็นแต่วันนี้อัลลอฮ์เมตตาให้เขาเป็นคนดีทุกคนเหล่านี้ผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงตัวเองเริ่มต้นด้วยการละหมาดล้วนๆครับ